สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษามอบนโยบายครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการอบรมหลักสูตรเสริมทักษะในการดูแลนักเรียนอาชีวศึกษา ให้กับครูอาชีวศึกษาตามหลักจิตวิทยาแนะแนวและการให้คำปรึกษารุ่นที่ ห้า ภาคกลางค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า การอบรมหลักสูตรเสริมทักษะจะเกิดประโยชน์กับครูอาชีวศึกษา ให้มีความรู้และทักษะด้านงานแนะแนวได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้เกิดประโยชน์มีทักษะชี้นำให้กับนักเรียนนักศึกษา และคุณครูได้นำไปใช้กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และให้นักศึกษาที่จบการศึกษามีทักษะเป้าหมายที่หลากหลาย เป็นกำลังคนสำคัญในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม สิ่งที่ฝากให้กับทุกท่าน คือ หนึ่ง ความรู้ด้านวิชาการ เป็นความรู้ที่พึงมีในการศึกษา สอง ทักษะด้านวิชาชีพ ให้มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพนั้น สิ่งสำคัญคือ สาม ทักษะวิชาชีวิต เรียนรู้ส่งเสริมความสามารถสร้างความสุขความปลอดภัยในสังคม ฉะนั้นครูยุคใหม่ต้องมีความคล่องตัว ชี้แนะแนวทางต่างๆ ให้คำปรึกษากับนักเรียนนักศึกษาได้เป็นอย่างดี ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพอย่างเต็มที่ และขอให้ช่วยกันพัฒนาอาชีวศึกษาสู่เป้าหมายต่อไป โดยกิจกรรมแบ่งออกเป็น ห้า โมดูล ดังนี้ โมดูลที่ หนึ่ง จิตวิทยาการแนะแนว โมดูลที่ สอง การดูแลผู้เรียนอาชีวศึกษา โมดูลที่ สาม แนะแนวด้านการเรียนอาชีวศึกษา โมดูลที่ สี่ แนะแนวด้านอาชีพระหว่างเรียนและหลังสำเร็จการศึกษา โมดูลที่ ห้า แนะแนวด้านการดำเนินชีวิตและการอยู่ในสังคม ดำเนินงานภายใต้การขับเคลื่อน แปด วาระงานพัฒนาอาชีวศึกษา วาระงานพัฒนาที่ เจ็ด ข้อที่ เจ็ดจุดสี่ พัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง กิจกรรมพัฒนาด้านระบบแนะแนวการเรียนอาชีวศึกษา Coaching โดยสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาหรือสสอ ร่วมกับวิทยากร สมาคมจิตวิทยาแนะแนวแห่งประเทศไทย สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์และสถาบันราชสุดาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี จัดขึ้นแล้วจำนวน สี่ รุ่น มีครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการพัฒนา สามร้อยหกสิบสอง คน จากสถานศึกษาอาชีวศึกษาทั่วประเทศ สามร้อยสี่สิบเอ็ด แห่ง และในรุ่นที่ ห้า ภาคกลาง มีผู้เข้าอบรมจำนวน เจ็ดสิบแปด คนค่ะ